เหลือเวลาอีกกี่วันจะเหลือเวลาอีกกี่วันจะถึงวันคุ้มครองโลก
40 วัน
40 วันนี้ก็ต้อง รักษากายวาจาใจเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์โดยการตรึกระลึกนึกถึงบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนั้น แล้วก็สัญลักษณ์ของพระรัตนตรัยคือองค์พระหรือดวงแก้วใสๆ เอาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินก็ต้องเห็นชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาเลย กายวาจาใจเราจะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์เหมาะสม ที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนั้น ซึ่งเกิดขึ้นได้ยากมาก ถ้าเกิดขึ้นได้ง่ายมากก็เกิดขึ้นมานานแล้ว นี่นะจ๊ะ ทั้งที่พุทธบุตร มีทั่วโลกเป็นเรือนล้าน วัดก็มีมากมายก่ายกอง เฉพาะบนผืนแผ่นดินไทยก็ 30,000 กว่าวัดทั่วประเทศ แต่ก็ไม่เคยมีใครนะไปกราบอาราธนาท่านมาเป็นเนื้อนาบุญ และเราได้ ถวายมหาสังฆทานแด่ท่าน เป็นจำนวนเรือนหมื่นยังไม่เคยได้ยินนะ แต่ถ้าเรือนหลักพันแล้วก็ได้ยิน แต่ที่ของเราเนี่ย 20,000 กว่าวัดทั่วประเทศ แล้วก็เราเคยทำถึง ทั้งประเทศเลย 30,000 กว่าวัดทั่วประเทศ ในปีพุทธศักราช
45
2545 จ้ะ ซึ่งเป็นวันสลายร่างของคุณยายอาจารย์ของเรานะจ๊ะ ซึ่งด้วยความเมตตาของ พระเดชคุณหลวงพ่อทุกวัดเลย พระสังฆาธิการ ทุกวัดเลยเนี่ยมากันโอ้ย ครูไม่อยากจะชื่นอกชื่นใจ ทั้งที่ท่านมีภารกิจมากมาย แต่ว่าเพื่อ รักษาศรัทธาของญาติโยม แล้วก็เอ็นดูครูไม่ใหญ่เนี่ย ก็เลยมาเป็นเนื้อนาบุญให้ ทั้งภารกิจท่านมากมายก่ายกองเยอะแยะไปหมดเลย มาปีนี้ 20,000 กว่าวัดทั่วประเทศ จริงๆแล้วจากกราบอาราธนาท่านมาทุกวัด เหมือนปีพุทธศักราช 2545 แต่สถานที่รองรับของเราเนี่ยยังไม่พร้อม ต้องหลังคามหารัตนวิหารเขาเสร็จเรียบร้อยนั่นแหละ จึงจะกราบอาราธนาท่านได้ เนื่องจากกิจกรรมของเรามันมีทั้งวัน ส่วนในปีพุทธศักราช 2545 นั้น มีเฉพาะ ที่สำคัญคือช่วงเย็นใช่ไหมจ๊ะ ช่วงเย็นๆไม่ต้องไปตากแดดอะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ของเราโอ้ทั้งวันเลย เพราะฉะนั้นก็เลยกราบอาราธนา ท่านมา 20,000 กว่าวัดทั่วประเทศ พุทธบุตรก็เรือนแสน ถ้าใคร ไม่เคยเห็นก็มาเอาบุญซะ การเห็นครั้งนี้จะทำให้จิตของเรา ผ่องใส ปิดอบายไปสวรรค์ มีสุขในปัจจุบันทีเดียวแหละ นี่นะจ๊ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนี่เราก็ต้อง สั่งสมบุญให้เยอะๆโดยเฉพาะทำกับเนื้อนาบุญ ซึ่งจะได้บุญมากกว่า ที่ไม่ใช่เนื้อนาบุญ เพราะว่า จิตท่านบริสุทธิ์ผ่องใส บุญญาธาตุจึงเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะบริสุทธิ์ในระดับไหนก็ตาม ท่านก็มีข้อวัดปฏิบัติที่ แตกต่างจากคฤหัสถ์ ยากที่คฤหัสถ์จะทำอย่างท่านได้ และก็บำเพ็ญสมณธรรมมายาวนาน พระมหาเถระก็หลายสิบปีทีเดียวก็ลดหลั่นกันมาตามลำดับ แล้วกว่าจะเป็น เจ้าวาดได้ก็ไม่ใช่ง่ายนะจ๊ะเป็นเจ้าคณะปกครองยิ่งยาก เพราะนั้นบารมีที่ท่านอบรมสั่งสมมา จากการ บำเพ็ญเนกขัมมบารมีเนี่ย จึงมีมาก ดังนั้นเนี่ย โอกาสอย่างนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่หายากครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องคิดว่าเราจะต้อง ถวายมหาสังฆทานให้ได้10 ล้านองค์ ไม่ว่าจะนับทบๆกันในแต่ละครั้งก็ตามนี่นะจ๊ะ ต้องให้ได้10 ล้านองค์ อย่าเพิ่งตายกันนะอันนี้ขอร้องอย่าเพิ่ง ขอร้องขอร้อง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีทีละเป็นล้านองค์ ครั้งละ1 ล้านองค์ทีเดียวนะจ๊ะ